สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการคนมีองค์ค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เสนอตอน
เทวรูปทุกองค์ล้วนมีเจ้าของจะได้พบเจอด้วยตัวเองเท่านั้นถึงจะเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้ มันเป็นความผูกพัน มันเป็นอะไร ที่เกิดขึ้นมาในจิตวิญญาณของตัวเองเท่านั้น นะ โดยที่มีท่านอาจารย์โอ มาเล่าเรื่องราวเหล่านี้ให้ฟัง ท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานก็มาแล้วณบัดนี้ นะ เอาละเดี๋ยวเราจะค่อยๆเล่าแต่ก่อนจะเล่านั้นขอบูชาองค์สวดบูชาบรมครู โดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมเจ
มาตากีธุรคาการิปิยังมะมะ
มาตากีทุเรคาการิ ปิยังมะมะโทติยัมปิโอมเจมาตากีทุเรคาการิปิยังมะมะ
โอติยังปิโอมเจมาตากีธุรคาการิปิยังมะมะ ตาติยังปิโอมเจมาตากีธุรคาการิปิยังมะมะ
ต ติยัมปิโอมเจมาตากีทุเรคาการิปิยังมะมะ
โอม
โอมสุ
สุรสวติมาตาปิยังมะมะ
รสวติมาตาปิยังมะมะทุติยัมปิสุร
ทุติยัมปิสุรสวติมาตาปิยัง
สวติมาตาปิยังมะมะ
ตาติยัมปิสุรสวติมาตาปิยัง
ตติยัมปิสุรสวติมาตาปิยังมะมะโอ
โอม
ม รัสมีมาตาปิยังมะมะ
รักษมีมาตาปิยังมะ ทุติยัมปิรัสมีมาตาปิยัง
ทุติยัมปิรัสมีมาตาปิยังมะมะ
ตาติยัมปิรัสมีมาตาปิยัง
ตติยัมปิรัสมีมาตาปิยังมะมะโอ
โอ
ม อ่ะ นะก็มีหลายๆคนเนี่ย มาติดต่อกับรายการเราบอกอาจารย์ มีศีลมีเทวรูปไหมนะบางทีหนูไปหาเทวรูปทั่วไปก็ไม่มีอะไรถูกใจนะบางคนก็ขอเช่าเทวรูปบางคนก็จองเทวรูปไว้ก่อน อันนี้เป็นความสัตย์จริงและเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น ก็คือว่าเทวรูปทุกเทวรูปเนี่ยทุกคนมองนะถ้ามองจาก ภายนอกก็มองเป็นวัตถุแต่โดยจริงนะแต่ถ้ามองจากภายในจิตใจลึกๆก็จะรู้ว่า จริงๆแล้วเทวรูปเหล่านั้นเนี่ย มีจิตและวิญญาณอยู่ข้างใน และมีเจ้าของโดยธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นข้างหน้า คือเหมือนกับว่าคนที่จะได้พบเทวรูปหรือจะได้บูชาเทวรูปเนี่ย จะต้องเป็นคนหนึ่งสร้างบารมีมาคู่กับท่านสอง มีความเชื่อ ในความเป็นตัวตนของท่านวันนี้ผมดีใจมากเลย บางคนเนี่ยเวลาจะได้เทวรูปบูชาของท่านเนี่ยจะขนลุกขนพองกัน นะใช่ไหม
คนนี้เขาเห็นเขาขนลุก
น้ำตาไหล
คือเอาพระแม่อุมาเทวีปางทุรคา มาวางปุ๊บอะเขาร้องเลยอะ เขาดีใจอะแต่เอาองค์อื่นมาวางเอาองค์นี้มาวางองค์นี้มาวางเขาก็เฉยๆนะพออาจารย์เขาไปเอาพระแม่อุมาเทวีปางทุรคาขี่เสือ องค์สีทองเล็กด้วยนะองค์เล็กด้วยนะเอามาวางปุ๊บเขาอุ้ยแล้วแบบเราดีใจแล้วเหมือนตื้นตันอะแบบ โอ้
น้ำตาไหล
เหมือนมงจะลงอ่ะเหมือนมงจะลงแล้วอ่ะ
องค์จะลงแล
ม้ง
ว มงจะลงแล้ว
เข้าใจป่ะเข้าใจมงจะลงป่ะ
เฮ้ยแต่มงมูจะลง
ฮะ ไม่ใช่หมายถึงมงกุฎจะลง
<laughs> หัวแล้ว
หัวแล้วหมายถึงว่าเป็นนางงามแบบฉันชนะแล้วอะไรเงี้ยมงจะลงแล้วนะที่เขาพูดกันนะวัยรุ่นก็พูดกันน่ะอาจารย์ท็อปโลเฉยจังไม่รู้จัก
ท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธาน
อืม
ก็ได้เห็นประจักษ์การุกตานะ ของทุกอย่างถ้าไม่มีบารมีไม่มีครับนะที่จะได้เจอได้พบและจะได้
ค่ะ
เคารพนับถือกราบไหว้ โดยที่มีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานในรายการอยู่เหมือนเดิม นะ หลายๆครั้งหลายหลายหนนะที่มีคนมาถามพวกเราอาจารย์คะมีรูปลักษณ์เทวะมีเทวรูปแบบนี้แบบนี้แบบนี้ไหมอะไรเงี้ย
อ่าอ่า อ่า
บางทีอ่ะ การที่เราจะได้เจอกับองค์ท่านอีกครั้งหนึ่งเนี่ย องค์ท่านก็องค์เล็กบางทีก็องค์ใหญ่แล้วแต่นะ บางทีความเคารพความศรัทธาเนี่ยมันไม่เหมือนกันพูดตรงๆนะ
อืม
คนเราเนี่ยเกิดมาเนี่ยความศรัทธามีไม่เท่ากันบางคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ศรัทธานะเขาแค่เพียงเอาไปกราบไปไหว้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขาอยากจะได้สิ่งเหล่านั้นแต่บางคนเนี่ยมันเกิดจากภายในจิตใจลึกๆว่า
อยากจะได้สิ่งเหล่านั้นหมายถึง
อยากจะได้เงินอยากจะได้ทองอยากจะได้ความสำเร็จถึงได้ยอมกราบยอมไหว้แต่ว่าบางคนเนี่ยไม่ใช่บางคนเนี่ย กราบไหว้เพราะเคารพนับถือจริงๆอย่างอาจารย์โอเนี่ยเคารพนับถือจริงจึงยอมกราบไหว้นะ
ค่ะ
หลายๆครั้งเนี่ย เราเทวรูปหุ่นต่างๆเนี่ยมีเจ้าของแต่แค่เพียงว่า
แปลกนะเราเห็นแล้วรู้สึกรักนะ
อืม อืม
เห็นท่านเห็นเป็นองค์อย่างเงี้ยเรารู้สึกรักรู้สึกรักแล้วเนี่ยเวลาเราบูชาองค์นั้นน่ะที่เราเห็นแล้วรู้สึกรักอ่ะ
อืม
เราจะมีความสุขแล้วมันจะทำให้เหมือนเกิด ปาฏิหาริย์ขึ้นได้เวลาขออะไรมันมักจะได้นะคะ
อืมอืมอืม
อืม นี้บอกไว้ เป็นเคล็ดลับของการเลือกเครื่องรางของขลังมาบูชานะคะ
โดยที่ นะเรื่องจริงนะ
ถ้าเกิดว่าใครอ่ะที่เห็นแล้วเฉยๆอ่ะแบบมาวันเนี้ยลูกศิษย์มาวันเนี้ย อาจารย์เขาเอามากี่องค์ อาจารย์ถ้าเอามาให้เขาเลือกอะทั้งหมดกี่องค์
สี่
เอามาเรื่อยๆเดินไปเอามาทีละองค์ เอามาวางทีละองค์ต่อหน้าเขา
ใช่
พอวางพระแม่ทุลคาปุ๊บเป็นไงคะ
ขนลุก ขนพอง ตากระเลือกกระเรบ
ตาเลยนะ
ตาประเหลือกประเรบ
เอาดีๆเลย
นะ ไม่มีความเคารพนับถือนะ
อืม
คือถ้าคนเราอ่ะถ้าของมันใช่อ่ะสุดท้ายมันก็ใช่ผมพูดตรงนะ
ค่ะ
พูดตรงก็คือว่าถ้าของมันใช่อ่ะอาการมันจะออกมาเลยผมเจอบ่อยมากบางทีเนี่ยวันก่อนเนี่ย
อืม อืม
ปู่เจ้าสมิงพราย
อืม
จานโอเห็นกับตาใช่ไหมร้องไห้ ว้าวคำรามเป็นเสือออกมาเลย ใช่ไหม
เหรอ ทำไมตอนไหนอะ
คือตอนนั้นไงน้ำตาไหลไงพอจับปู่เจ้าสมิงพรายอ่ะ
อ๋อแค่น้ำตาไหลไม่ใช่เหรอโอ้ก็งงอะไรวะคำรามเลยอะ
คำรามเลย โดยมีอาจารย์โอ
เขาแค่ร้องไห้
ใช่นั่นแหละและ
อืม
นะโอศรัทธายังไม่เต็มเท่านั้นเอง
นี่ไม่คือตอนนั้นน่ะอาจารย์ท็อปบอกไปว่าเนี่ย องค์ของคุณน่ะก็คือองค์นี้ล่ะก็พูดชื่อไปแล้วเขาก็ร้องไห้ออกมาแล้วร้องไห้น้ำตาไหลส่งทิชชู่ให้ไม่ยอมเช็ดอีก <laughs>
<laughs> อาจารย์โอผู้มาเป็นประธานเลยงงเลย
เออ อืม
เห็นไหมผมพูดตรงๆเลยนะ ว่าเรื่องจริงอ่ะก็คือว่าการที่เราจะเคารพสิ่งใดนะเทวรูปต่างๆเนี่ยล้วนมีเจ้าของถามว่ามีเจ้าของเพราะอะไรเพราะว่าเทวรูปต่างๆนั้นน่ะ มีพลังงานวิ่งอยู่ในเทวรูปพูดตรงๆบางคนน่ะชอบไปแบ่งว่าต้องเป็นหินถึงจะศักดิ์สิทธิ์บางคนบอกว่าต้องเป็นปูนถึงจะศักดิ์สิทธิ์บางคนบอกว่าต้องเป็นลูกแก้วถึงจะศักดิ์สิทธิ์แต่จริงๆไม่ใช่เทวรูปหมายถึงรูปลักษณ์ยังไงก็ได้ไม่ว่าจะเป็นเรซิน ไม่ว่าจะเป็นปูนไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามสุดท้ายแล้วล้วนแต่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยกันทั้งหมดพูดตรงๆนะ
อืม
และมีเจ้าของถามว่ามีเพราะอะไรเพราะการสร้างแต่ละครั้งนั้นน่ะถ้าไม่มีเจ้าของจะไม่มีหุ่นพวกนี้มารอ แต่ถ้าเกิดมีเจ้าของเมื่อไหร่จะมีหุ่นเหล่านี้มารอผมพูดตรงๆเลย นะหลายครั้ง หลายหน ที่ท่านอาจารย์โอ
อะไรคะ
ได้เห็นว่าคนนั้นสัมผัสกับองค์เทพได้
นี่รู้ป่ะวันนั้นนะไปที่แบบ ที่ประจำของเราอะ แล้วโอเห็นอยู่องค์หนึ่งโอชอบมากเลยอะ แต่มันองค์ใหญ่แล้วก็ คง คิดว่าอาจจะแพงไปหรือเปล่าแล้วก็อาจจะ ไม่มีที่วางอะ แต่ชอบมากเลยอะ
มัน ก็เดี๋ยวจะวันหนึ่งจะเอามานะ
ไม่มีที่วางแล้วอะ
มี หน้าบ้านไงวางไงฮะ
ไม่ได้เดี๋ยวฝนตกนั้นอะไรแสงแดดเผาเลียอะไรอย่างงี้ฝุ่นฝนเลย เอาองค์เก่าๆไว้ข้างนอกก็ดีแล้ว
เขา
นั่นเป็นอะไรคะศิลาแรงปะ
ศิลาแรง
เอออย่างนั้นอะเหมาะ
ศิลาแรงย่อมไม่แพ้แดดลมฝน
อันนั้นนะคือแบบว่าเขาทนอยู่แล้วไงข้างหน้า
ทนไง
เป็นปู่ฤาษีศิลาแรงนะคะอยู่หน้าบ้าน
นะ คอยต้อนรับแขกของอาจารย์โอทุกวันนะ
อืม ไปนั่งเฝ้ากระถางธูปไง
<laughs> ไม่ได้เฝ้ากระถางธูปเวลาจุดธูปจะได้ดูขลังนะมีองค์ฤาษีผู้บำเพ็ญตบะมาอยู่ข้างหน้าอะไรเงี้ยนะหน้าบ้านหน้าช่องแล้วนั่งได้คุยกันพูดตรงๆนะ หุ่นหรือเทวรูปต่างๆเนี่ย ล้วนมีเจ้าของล้วนมีที่เกิดก่อนเกิดทั้งหมดเกิดจากก่อนที่จะคนมนุษย์จะปั้นขึ้นมาเนี่ยคือเป็นนิมิตก่อน ว่าต้องปั้นรูปนี้นะปั้นแบบนี้ลักษณะอย่างนี้หรือหล่อก็ให้หล่อให้เป็นอย่างนี้
คือ คนทรงอ่ะหรือคนมีองค์อ่ะทั้งหลายอ่ะ ที่เราได้มาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างต่างๆนะคะคือเขาต้องฝันหรือเขาต้องนิมิตอะไรให้เห็นสักอย่างหนึ่งอะว่าอ๋อรูปร่างแบบนี้นะ แล้วเขาก็วาดขึ้นมาแล้วเขาก็ปั้นขึ้นมาแกะสลักขึ้นมา
อืม
ตามที่เห็นในนิมิตนั้น
ใช่
เพราะไม่งั้นเนี่ยคนจะรู้ได้ยังไงว่าอ่ะพระพิฆเนศหน้าตายังไง
ใช่
อ่ะจะรู้ได้ไงพระพรหมหน้าตาเป็นไงอยู่เอามาวางเอามาบูชาได้ไงแต่คนสมัยก่อนเนี่ย
เออ
แสดงว่าเขาร่างทรงหรือคนมีองค์เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขาได้เห็นในนิมิตแล้วเขาสร้างขึ้นมาตามนิมิตนั้น
ใช่ ใช่โดยมีท่านอาจารย์โอผู้รู้เห็นในนิมิตนั้น
แล้วอาจารย์ท็อปเห็นนิมิตอะไรบ้างไหม
ก็ เดี๋ยววันหนึ่งก็คงนิมิตมันจะดีขึ้นเอง หลายๆครั้งนะที่ผมมาไป ตาม
อืม
พื้นที่ขายเทวรูปเนี่ยผมรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าไม่มีเจ้าของไม่มีคนผูกพันเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะมีคนนะมานับถือมากราบมาไหว้หลายๆคนบอกว่าการที่ไหว้เทวรูปต่างๆเนี่ยล้วนเป็นเรื่องเพ้อเจ้อผมบอกไม่ใช่เรื่องเพ้อเจ้อแต่แค่เพียงว่าคนนั้นมีบุญพอไหมที่จะได้กราบเอาพูดตรงๆนะ
อืม ถ้าความเชื่อนี้เป็นจริงนะคะ
เอาละครับนะสำหรับรายการในรอบนี้ก็ติดต่อนะครับดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพกับท่านอาจารย์โอได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทร 061 992 2645 0925929261 ID รายโอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้น ไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเทพเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆค่ะติดต่อสอบถามได้ที่
Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 ครับเอาละครับสำหรับรายการในรอบนี้ก็ไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ